ตลอดปีพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา พวกเราชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ซึ่งได้ทำงานอย่างหนักในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา เพื่อสนองนโยบายเรียนดีมีความสุข ซึ่งจากปีที่ผ่านมานั้น ท่านผู้บริหารสถานศึกษาพี่น้องเพื่อนครูตลอดจนบุคลากรทางการศึกษา ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้เด็กในพื้นที่ของพวกเรานั้นได้ประสบความสำเร็จ ผมต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ที่พวกเราได้เสียสละเป็นอย่างดียิ่ง และในโอกาสปีพุทธศักราช 2568 ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังท่าน ตลอดจนครอบครัวและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ส่งความปรารถนาดีไปยังท่านผู้ปกครองและนักเรียน ให้เป็นปีแห่งความสุขอย่างแท้จริง ให้เป็นปีที่ประสบความสำเร็จมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในชีวิตการทำงาน ตลอดจนการรักมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย และก็ให้มีความสุขตลอดไปอย่างยั่งยืน มั่นคง มั่งคั่ง ถาวร ขอบคุณครับ
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 กระผมขอส่งความสุขและความปรารถนาดีให้กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีความคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ดังหวังทุกประการ และมีความร่ำรวยมั่นคงตลอดปีและตลอดไปครับ
สวัสดีปีใหม่ ปี 2568 ขอแสดงความชื่นชม และขอขอบคุณกับผลงานของพวกเราที่ประสบความสำเร็จทั้งในระดับห้องเรียน ระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานที่พวกเรามีผลงานเชิงประจักษ์จนทำให้พวกเรารู้สึกมีความสุขที่พวกเรามีความสำเร็จร่วมกัน เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2568 ปีมะเส็งปีนี้ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ บารมีของพระยาชัยสุนทร เจ้าเมืองกาฬสินธุ์ของพวกเรา ได้จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุข สุขกาย สุขใจ ร่ำรวย และมีโชคลาภ เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าตลอดปี ตลอดไป ขอบคุณค่ะ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ขออาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงอำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ไม่เจ็บไม่จน ร่ำร่ำรวยรวยตลอดไปครับ